สวัสดีครับเพื่อนๆ เราก็มาทำภารกิจที่โรงพยาบาลน่านครับ ตอนนี้ เรามาซื้ออาหารนะครับเพื่อนๆ อาหาร ให้ ภรรยาครับเพราะว่า หมอนัดครับหมอนัดให้มา สลาย นิ่วนะครับ ก็ นัดเรื่อยๆนะคุณผู้ชมเพราะว่า วันนี้ก็จะมา เอ็กซเรย์บ้างนะครับ เอ็กซเรย์ เดี๋ยวผมก็หาอะไร มากินบ้างครับดูคนไข้เยอะครับ คนไข้เยอะมากครับ โอ้โห เขาเรียกโรงซ่อม คนครับ เดี๋ยวผมคงหาอะไรกินเล็กน้อยครับ คงจะเป็นกาแฟนะเพื่อนๆนี่ผมเห็นแล้วโอ้โหดูร้านสวัสดิการดู คนเยอะครับผมต้องหนีไปข้างหลังนะครับ นี่ครับเป็นกาแฟ พอดีผมจะกินกาแฟแบบอะไร กาแฟ10 บาท ดูว่า กาแฟ10 บาทเป็นอย่างไรนะเนี่ยดูหน้าตา เรามีเงิน10 บาทก็สามารถที่จะซื้อกาแฟได้นะ เดี๋ยวนะครับ เรามีมือเดียวครับ มันเป็นถุงแบบนี้เพื่อนๆถุงแบบนี้ เราใส่ไปแล้วก็ มีตู้แบบนี้นะตู้แบบนี้นะคุณผู้ชม มันจะมีหยอดเหรียญลงไปนะครับหยอดเหรียญตรงนี้ หยอดเหรียญก็ อะไร เอาเอสเปรสโซ่ดีกว่าเนาะ ตรงนี้10 บาทโอ้มันไหลมันเอาเป็นไงอ้าว ผมว่าเราจะไม่ได้กินแล้วเนี่ย เพื่อนๆ เป็นยังไงครับ นี่ครับ ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะเพื่อนๆตายนะครับผมต้องเดินอ้อมมาด้านนู้นเลย ตาย อู้ตายไม่ได้กินแล้วครับผู้ชม ผมว่าอะไรจะหมดทุกอย่างนะ ผมว่าตู้นี้น่าจะหมดเดี๋ยวเราไปดูตู้นู้นดีกว่า เดี๋ยวเราไปซื้อตรงนู้นครับ ทีแรกว่าจะไปซื้อที่นู่นมาแต่เพราะว่า <laughs> อุตส่าห์ว่า หวังน้ำบ่อหน้านี่ไม่ดีเลยผู้ชม โบราณเขาบอกว่า อย่าหวังน้ำบ่อหน้า ถ้ามีใกล้ๆมือก็เอาไปก่อนนะไอ้ผมก็ไม่ได้คิดตรงนี้คิดว่าตรงนี้มันจะไม่ผิดพลาด ทีนี้ ถ้าตรงไหนมีเราก็ ซื้อตรงนั้นเลยครับแต่ไปหวังน้ำบ่อหน้าหวังน้ำดีครับที่ทางไม่ไกลนะครับ เราก็สามารถเดินมาได้ ดูว่า ข้างหลังที่ติดกับ ตึกอะไรอะ จะมีร้านขายสวัสดิการตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ โรงพยาบาลน่านครับโรงพยาบาลน่านก็เจริญครับ เจริญรุ่งเรืองดีครับ โอ้โหเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับสถานการณ์ ตึกอะไรก็เยอะหมดนะครับนี่ ผมเอาตู้นี้ครับตู้หน้าไม่ดีนะเพื่อนๆโอ้ผมเดิน ขาผิดเลยครับเนี่ย
เอาไว้สับปรับขาย
อย่าเบี้ยวนะถ้าแค่ดีแล้วเป็นอย่างนี้ครับเหรียญจะไม่ออกครับเอานี่เลยครับเอานี่ เพื่อนๆเราจะกินแน่นี่มันต้องลงแบบนี้นี่เพื่อนๆนี่ ต้องลงแบบนี้ครับ <laughs> อุตส่าห์ไปข้างหน้า เขาเรียกโบราณว่าอย่าหวังน้ำบ่อหน้านะครับ โอกาสจะผิดพลาดเยอะนะครับ ทีนี้เราก็ไม่ ผิดพลาดแล้วครับเนี่ยเราก็ หาเรื่องปิดนะครับเนาะ เอา หาเรื่องปิด อ้าว นี่ผมจะอวดเพื่อนๆว่าผมจะไปกดกาแฟด้านหน้านะครับ ก็ เดี๋ยวเราเดินไปครับ ตรง ไฮไลท์ก็คือมาเอากาแฟเนี่ยนะครับ ที่จะให้ผู้ชมได้รับชมว่าวันนี้ผมมาทำภารกิจอะไรเอ่ยที่โรงพยาบาลน่านครับดูคนเยอะมากครับ โอ้ยมันร้อนเพื่อนๆมันร้อนมันร้อนมันร้อน โอ้ยเดี๋ยวผมขอปิดคลิปไว้ตรงนี้นะครับ